ญาติโยมทั้งหลายคงเคยเห็นวิดีโอนี้กันบ้างแล้ว ขออนุญาตเจ้าของวิดีโอนะสร้างธรรมทานร่วมกัน นก เก็บก้อนหินใส่เข้าไปในขวดน้ำเพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยสูงขึ้นมาถึงปากขวดจะได้ดื่มน้ำได้ ดูความฉลาดของเขานะ แต่นกก็ไม่ได้ฉลาดแบบนี้ทุกตัว ซึ่งก็ทำให้นึกถึงว่าพระพุทธเจ้าของเราในโยม หลายพระชาติทีเดียวที่พระองค์จะต้องเกิดไปเป็นนกบ้าง เกิดไปเป็นสัตว์ชนิดต่างๆบ้าง แต่ว่าในแต่ละชาติมีความฉลาดทุกชาติเลยทีเดียว มีความเป็นโพธิสัตว์อยู่บนเส้นทางแห่งการตรัสรู้ เช่นเดียวกันนะโยม บางครั้งเนี่ยวิบากกรรมทำให้เกิดไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่ว่าอุปนิสัยที่ฝึกมาในเรื่องของความเป็นผู้นำหรือสติปัญญาก็ยังอยู่ในจิตดวงนั้น นะก็อาจจะพลัดตกลงไปในการเป็นเป็นสิ่งที่ไม่ดีสัตว์ที่ไม่ดีชีวิตที่ไม่ดีบ้าง แต่ สิ่งหนึ่งที่อยู่ในร่องในรอยก็คือสติปัญญา เราลองย่นชาติให้เหลือสัก สักวันหนึ่ง ในแต่ละวันเนี่ยโยม ถ้าหากว่าเราอาจจะถูกเขาบูลลี่ในภาษาสมัยใหม่เขาเรียกบูลลี่ เราอาจจะถูกเขาดูถูกเหยียดหยาม ถูกกดขี่ข่มเหง นะชีวิตเราจะต่ำต้อยเตี้ยติดดินกว่าใครก็ตามที เหมือนกับเนี่ยเกิดไปเป็นนกแบบนี้ แต่ว่าขอให้สติปัญญาของเรายังเฉลียวฉลาดนะโยม ฉลาดในที่นี้ก็คือฉลาดในการดูว่า อะไรที่มันจะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ แล้วเราป้องกันไม่ให้มันเกิดทุกข์ในใจของเรา บางทีเราบังคับมันไม่ได้หรอกโยมที่เขาจะเบียดเบียนเรา ใครจะรังแกเรากดขี่เราดูถูกเรากดให้เราต่ำลงไปเหมือนกดลงไปให้เป็นสัตว์เดรัจฉานแบบเนี้ย แต่เขาจะกดสติปัญญาของเราไม่ได้ นะขอให้มีสติปัญญาประคองชีวิตในแต่ละวันไว้ให้มากนะโยม ชีวิตมันจะตกต่ำขนาดไหน แต่ขอให้เจริญด้วยปัญญาเถิด